สวัสดีครับ
ขึ้นไปชำระเงินก่อนค่ะ
ข้างบนเหรอครับ นี่ครับผมเรียบร้อยครับ
แล้วสำเนาบัตรประชาชนล่ะ
ไม่ได้เตรียมมาครับ
ข้างนอกมีร้านถ่ายเอกสาร
ตรงไหนครับ นี่ครับสลิปพร้อมสำเนาบัตรประชาชนครับ
แล้วใบคำขออ่ะ
ใบคำขอ
อยู่หน้าประตูทางเข้า
นี่สลิปสำเนาบัตรประชาชนและก็ใบคำขอครับ
แล้วทะเบียนบ้านอ่ะ
ต้องใช้ทะเบียนบ้านด้วยเหรอครับ
ใช้สิ
แล้วทำไมไม่คิดทำไมไม่บอกแต่แรกอ่ะ โอ้นี่บอกเฮ้ย ไก่เงาปะ นี่ครับครบแล้วครับสลิปสำเนาบัตรประชาชนใบคำขอและก็สำเนาบัตรทะเบียนบ้านครับ
ทำให้ไม่ได้ค่ะ
ทำไมอ่ะ
ก็เพราะว่าใกล้ถึงเวลาเลิกงานแล้วค่ะ
คุณเลิกงานกี่โมงอ่ะ
5 โมง
แต่นี่มัน 4:30 อยู่นะ
ก็บอกแล้วไงว่าไม่ได้อ่ะพรุ่งนี้ค่อยมาใหม่
นี่ครับ
ทางเราคงรับเรื่องให้คุณไม่ได้หรอกค่ะคุณต้องไปติดต่อสำนักงานที่ตั้งอยู่ภูมิลำเนาของคุณนะคะ
แล้วทำไมเมื่อวานคุณถึงไม่บอกล่ะ
เอ้าคุณไม่ได้ถามนี่คะ
ถ้าผมไม่ถามคือคุณไม่คิดจะบอกเลยใช่ไหมฮะนี่คุณเป็นเจ้าหน้าที่นะต้องเตรียมอะไรต้องทำอะไรคุณก็ต้องพูดมาให้ชัดเจนสิ โอ้
ไปติดต่อสำนักงานที่ตั้งอยู่ภูมิลำเนาของคุณค่ะมีอะไรอีกไหมคะ
มีสิแค่พูดจาดีๆคุณยังทำไม่ได้เลยถ้าไม่อยากทำก็ลาออกไปซะนี่จำไว้นะงานของคุณคือการให้บริการประชาชนไม่ใช่ซักภาษาให้ประชาชนแบบนี้เข้าใจไหม
เฮ้ยนี่คุณจะทำอะไรอ่ะที่นี่เขาห้ามถ่ายรูปนะ
คิดว่ากูอยากถ่ายมึงมากหรือไงวะคิดว่าตัวเองเป็นดาราเหรอฮะหรือว่าเป็นลิซ่าหรือไงเนี่ย
แล้วเอาโทรศัพท์ขึ้นมาทำไม
กูจะถ่ายไปประจานไงวะกูจะถ่ายมึงไปประจานกูจะไปลงทุกโซเชียลกูจะไปฟ้องมึง มึงอย่าให้กูเจอข้างนอกนะมึง
เอาเอกสารไปด้วย
กูอย่าให้กูเจอข้างนอกนะมึง มองหาอะไรล่ะครับไม่ต้องมองหรอกเหลือผมคันเดียวนี่แหละจะไปไหม
โอ้ไปก็ไป
เดี๋ยวก่อน กรุณาชำระเงินก่อนครับผมจะสแกนหรือสดดี
สแกนแล้วกัน
เดี๋ยวก่อนครับ <coughs> กรุณากรอกใบคำขอด้วยครับ กรอกใบคำขอก่อนนะ แล้วก็สำเนาบัตรทะเบียนบ้านแล้วก็สำเนาบัตรประชาชนด้วยครับกรุณากรอกก่อน ขึ้นรถ ขึ้นรถ ไปไหนครับ
กลับบ้านไง
บ้านอยู่ไหน
ตรงนู่น
อยู่ไหน
ขับไปก่อน เอ้ย เอ้ยจอดทำไมเนี่ย
ต้องขอโทษด้วยนะครับผมคงไปส่งคุณไม่ได้แล้วมันถึงเวลาเลิกงานของผมแล้ว
ฮะแล้วเลิกงานกี่โมงอะ
5 โมงครับ
แต่ตอนนี้มันยัง 4:30 อยู่เลยนะ
ผมว่าไม่ได้ก็ไม่ได้สิตอนที่ผมไปติดต่อคุณคูเท่ากับผมแบบนี้แหละ ไปไปไป ไป มา ให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นถึงตัวรู้ไหมกูไปออฟฟิศมึงก็ทำแบบนี้กับกู 4:30มึงก็จะเลิกงาน